สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเบิงวิธีการปลูกหญ้าไนเฮาปลูกแนวใดล่ะมื้อนี้มีการพาพี่น้องปลูกแบบแบบที่หนึ่งก็คือปลูกแบบดินตมแบบที่สองก็คือปลูกแบบ ดินผงค่ะใส่โรตารี่ปั่นนะคะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิงแบบละเอียดฝากให้พี่น้องกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้นำเด้อค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิงคลิปยาวๆนำกันเลยค่ะ ฝนตกมาพอดีพี่น้องเอ้ยจะเป็นบุญพลาค่ะมื้อนี้สิมาปลูกหญ้าไนทั้งหมดสี่ไร่นะคะ การเตรียมดินของพี่น้องบ่ฮู้ว่าพี่น้องเตรียมแนวใดแต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่าให้พี่น้องแค่ไถแปรก่อนถ้าอยากได้ท่อนพันธุ์ให้พี่น้องเฮาเนี่ย สั่งหญ้าก่อนค่ะให้มีหญ้าแบบผมก่อนเนี่ยผมเอามานี่เอามาปลูกอยู่นี่สี่ไร่ผมเอาหญ้ามาทั้งหมดสองตันสองตันห้าค่ะผมเอามาผมจะปลูกสี่ไร่ผมจะปลูกให้หนาเลยนะคะอ่าวิธีการเตรียมดินน่ะให้แนะนำพี่น้องเฮาน่ะ เตรียมแบบนี้ล่ะค่ะคือไถแปรไว้ซื่อๆเดี๋ยวผมจะบอกไปบอกวิธีว่า การปลูก แบบดินตมแล้วก็ดินแบบใส่โรตารี่ปั่นเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวมื้อนี้ท่อนพันธุ์มันยาวแห้งค่ะพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาว่าเฮ็ดแนวใด อ่าเป็นไอเดียดีๆนี่เอาหญ้ามาลงไว้แต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะเตรียมท่อนพันธุ์ก่อนค่ะ เตรียมท่อนพันธุ์ก่อนเด้อ ตัดท่อนพันธุ์ พี่น้องเฮาไถแปรไว้เลยนะคะไถแปรแบบนี้เลยค่ะเวลาเวลาเฮาสิปลูกเฮาคอยเฮาคอยมาปั่นอีกรอบนึง ให้พี่น้องไถแปรไว้แบบ ในพื้นที่ ปั่นเลยค่ะนี่ แต่ว่า คือบอกง่ายๆว่าตัวนี้คือปรับดินบ่ทันได้อยู่ผมต้องการที่ให้ปรับดินให้แน่นนะคะเพราะว่ามันมันต้องการเอาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ให้ปั้นแบบนี้เลยค่ะปั้นแบบนี้เลยเพราะว่า ไถแปะไว้ถ้าดินชุ่มๆแนวนี้เกิดงอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้อง
คือเฮาซับเอากับแบบนี้ค่ะซับซ้ำประมาณสามสิบเส้นหรือหรือประมาณยี่สิบเส้นค่ะตัดซับเพราะว่าเพื่อเฮาสิโรยท่อนพันธุ์ง่ายล่ะกะ
ถ้าพี่น้องเฮามันยาวๆแนวนี้พี่น้องเฮาบ่สามารถที่จะใส่โรตารี่ปั่นได้เลยนะคะวิธีการก็คือซับเอาแนวนี้ค่ะซับเอาแนวนี้เลย ซับเลยค่ะ ซับท่อนพันธุ์ค่ะซับซับให้แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ซับให้ประมาณยี่สิบห้าเส้นค่ะซับไปเรื่อยๆนะคะจากที่บางคนนะคะได้หญ้าไปประมาณสองเมตรเนี่ยหรือเมตรกว่าเนี่ยหญ้าผมที่จะแก้จัดพร้อมที่จะงอกค่ะ นี่เห็นบ่ซับประมาณนี้แหละค่ะเขาซับซอยกันนะคะเพราะว่าพื้นที่เขามันหลายแต่ อ่ามันมีความจำเป็นต้องซับบ่ ถ้าปั้นเอาแบบแห้งแบบปอมนี่ดินผงๆแบบนี้นะคะถือว่าเป็นดินผง ปอมสีใส่ ปอมสีโรยซื่อๆปอมสีเอารถไถหน้ามาเหยียบเอาซื่อๆค่ะบ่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 ปั่นค่ะถ้าดินชุ่มแนวนี้นี่ถ้าดินตมแนวนี้นี่ ดินตมแนวนี้คือบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหยังโรยท่อนพันธุ์ซื่อๆก็บ่ได้ปั่นแห้งนะคะอันนี้ถือว่าดินตมค่ะ ดินตมคือใส่รถไถหน้าเดินตามเหยียบเอาซื่อนะคะ เริ่มได้แล้วนะคะ เนี่ยเห็นบ่ซับเอาแบบนี้ค่ะได้สองรูปแบบที่เฮ็ดแล้วแต่พี่น้องสิเอาไอเดียไปนะคะ ซับแนวนี้สิได้หลายค่ะ เห็นบ่คะซับซอยกัน ให้มันแล้วเร็วๆ แล้วก็เอาใส่เข่งนะคะเข่งแบบนี้เดี๋ยวเพิ่นเอาเข่งใหญ่มาอยู่ค่ะไปซื้อเข่งมาใหม่อีก โรยทอนพันเลยนี่คือตอนนี้คือพื้นที่ตัวนี้คือไร่หนึ่ง ค่ะ คือตอนนี้ยังสาอยู่ถือว่าสานะคะผมสิโรยเลย ได้พื้นที่แล้วตอนนี้คือโรยทอนพันเลยค่ะเฮ็ดได้เบิดทุกเพศทุกวัยนะคะซอยกันค่ะบางทีล่ะค่ะลุยแล้วเห็นไหมที่นี่วิธีการนะคะก็คือเอาทอนพันไปเทเทแล้วก็มากไว้เป็นจุดตรงนี้นะคะขั้นตอนนี้คือการโรยทอนพันค่ะพี่น้อง โรยทอนพันนี่ทอนพันยาวๆแนวนี้บ่ต้องยากเด้อค่ะทอนพันยาวๆแนวนี้คือโรยเลยค่ะโรยแนวนี้ โรยแล้วก็ย่างถอยย่างย่างเดินหน้าเด้อค่ะเพราะว่าเหยียบทอนพันไปนํ ย่างแนวนี้ก็ตีนเหยียบลงไปนํ แต่มันก็บ่ลงดอก มันบ่ลงดินก็สร้างมันแต่ว่าเฮากะเพราะว่าเฮาต้องการที่จะเอาไว้แบบนี้แล้วก็ดินซ้ำนี่คือหน้าฝนนี่หญ้าเกิดดีแห้งนะคะให้พี่น้องฝ้าวมาเอาไปปลูกเดินลงพื้นที่สี่ไร่ค่ะพี่น้องปลูกไว้นี่นะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งนะคะแล้วก็ ซอยกันเบิดครอบครัวค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ได้เบิดเลยนะคะ เพราะว่าเขาปลูกแบบดินผงเขาสามารถลงแปลงได้เลยถ้าว่าปลูกแบบตมก็ได้นี่ค่ะซอยกันทุกแผนกเลยมีแบกหญ้าพร้อมนะคะ แล้วก็ คือพื้นที่ตรงนี้นะคะใส่เวลาแรงงานประมาณสิบห้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้า คือประมาณสี่ไร่นี่ใส่เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงคอยไปเฮ็ดแนวใหม่เนาะย่านมันแดดก็เลยพากันเฮ็ดแต่เช้านะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะบอกอัปเดตต่อไปว่าเวลาโรยทอนพันธุ์นี่ต้องโรยหนาๆนะคะนะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันขึ้นตามคอมันการเกิดมันก็จะเกิดแบบนี้ล่ะค่ะพื้นโดยขี้งัวค่ะขี้งัวลากเลยอ่าไร่หนึ่งนี่แนะนำอยู่ประมาณร่องพื้นอยู่ประมาณคือขี้งัวเทไปแนวนี้ล่ะค่ะค่อยให้เขา อ่าไถปั่นก็ได้ค่ะแต่ว่าธรรมดาก็คือล่องไปเลยค่ะงานหนึ่งสิบสอบค่ะ สี่สิบสอบกับพ่อค่ะงะไร่หนึ่งนะคะลากไปเลยค่ะลากยาวเลยเอามาห้องพื้นฐานแนวนี่เวลา เวลา เข้าสีปลูกค่ะนะค่ะจังให้เขาปั่นเลยค่ะอันนี้ป้อมห้องพื้นแบบง่ายๆสอบหนึ่งก็ลากไปได้หลายเติบเนาะ ค่ะ อันนี้คือร่องพื้นโดยขี้งัวเนาะก่อนที่จะเข้าจะปลูกค่ะมันต้องร่องพื้นนะคะ อ่าพื้นดินแนวใดที่เหมาะจะปลูกหญ้าก็คือดินแบบนี้แหละค่ะกำลังพอดีเลยนี่เกิดงามแท้ละค่ะตัดง่ายน้ำดินละก็งาม อันนี้ของเพิ่นเป็นดินตมค่ะ พร้อมปลูกเป็นดินเหนียวค่ะเห็นบ่ ดินเหนียวแบบนี้ ดินเหนียวแบบนี้บ่มีปัญหาเลยเด้อค่ะเวลาตัดต่อไปรากของหญ้าจะประสานกันแล้วบ่ได้มีปัญหาในการลงแปลงได้เลยนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนย่านหลายว่าน้ำขังมันทนน้ำขังบ่ทนน้ำขังค่ะ ได้หลายปีน้ำนี่ค่ะปั้นดินแบบนี้แล้วนี่สามารถโรยท่อนพันธุ์ได้เลยนะคะนี่ตอนนี้กำลัง สับท่อนพันธุ์ค่ะวิธีการสับกับสับง่ายๆนะคะใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเลยค่ะเพราะว่าท่อนพันธุ์ที่ที่ปอมมาม่านี่คือ อ่าเป็นท่อนพันธุ์ที่อายุหลายค่ะพี่น้อง อายุหลายแล้วคือประมาณเกือบหกสิบมื้อค่ะ ก็เลยต้องใส่เครื่องตัดหญ้าตัดให้มันสั่นค่ะผมบ่ได้สับเด้ ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเลยนะคะก็ใส่เวลาอยู่หลายเติบที่นี่ก็สิให้ เอาหญ้าแบกกองกองแล้วก็โรยท่อนพันธุ์เลยนะคะสิเอาให้แล้วอะค่ะภายใน ประมาณบ่ฮู้ว่าสิ สิได้อีกปานใดเนาะ สวัสดีค่ะเริ่มปลูกกันแล้วนะคะวิธีการก็คือ เอาเอาหญ้ามากเป็นจุดเป็นจุดเทกองไว้แนวนี้แหละค่ะแผนกย้ายกับย้ายซอยกันได้เบิดทุกคนค่ะ อันนี้คือปุ่มปลูกแบบดินผง กึ่งตมน้อยนึงค่ะนี่ผมจะเอาปลูกเอาดินซ้ำนี่นะดินแบบ ซ้ำนี่ค่ะผมเอาซ้ำนี่มันจะง่ายถ้ามีน้ำผมกะสิปลูกแบบมีน้ำให้เบิ่งอันนี้คือดินผงดินตมค่ะ คือบ่ได้ผมบ่ได้ใส่โรตารี่ปั่นเด้อค่ะนี่ ผมสิโรยท่อนพันธุ์เลยแล้วผมสิเอารถ รถไถหน้าเดินตามหรือรถใหญ่นี่เหยียบเอาเลยค่ะ มันบ่ลงลึกค่ะเพราะว่ามันพอดีมันก็สิจมลงพอดีแต่ว่าบ่เอารถใหญ่เหยียบเพราะว่ามันจะเป็นร่อง นะคะ ฝนมันกำลังสิมาค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยนี่กำลังค่ะกำลังแผนกปั่นก็คือปั่นไปเลยนะคะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยกำลังโรยท่อนพันธุ์หอบหญ้าเฮ็ดได้ทุกเพศทุกวัยซอยกันค่ะพี่น้องโรยเลยลูกโรยเลย เห็นปะ นั่น ใส่เวลาอยู่สี่ไร่นี่สิสิเอาเวลาใส่อยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงสี่ไร่ที่ซอยกันปลูกนะคะเนี่ย เห็นป่ะคะพากันปลูก เนี่ยค่ะเป็นดินตมแนวนี้แห้งดีค่ะเขาบ่ต้องไม่ใส่อหย่างเลยตีนเหยียบเหยียบลงแนวนี้ค่ะ นี่ค่ะเหยียบลงแนวนี้ ลงตมแนวนี้ซ้ำนี่พ่อ นี่ซ้ำนี่กับพ่อ ให้มันลงแนวนี้ค่ะ แต่ ถ้าบ่มีทางเลือกก็คือเหยียบยางเลยก็ได้ค่ะ มันดอยอยู่จังสีสร้างมันค่ะฝนมันตกอยู่แล้วเบิ่ง สภาพอากาศเบิ่งค่ะพี่น้องซอยกัน เห็นปะ นี่ ให้ให้เพื่อนเอาใส่รถเข็นค่ะเอาไปโรยกองกองไว้แผนกย้ายก็ย้ายเลยค่ะจะง่ายกว่า ค่ะก็ใส่รถเข็นนำ ค่ะ เห็นไหมคะโรยแบบนี้เลยให้เสมอนะคะ แม่นค่ะโรยซอยกัน เห็นไหม โรยเลยลูก เนี่ยน้อยๆนี่ก็เฮ็ดได้ค่ะซอยกันเอาเลยลูกเอามาหยิบหอบหญ้าเร็ว อ้าวช่วยกันนะคะ เห็นไหมคะรุ่นนี้ช่วยกันปลูกค่ะ ค่ะเวลาพี่น้องปลูกเด้อค่ะให้กองไว้แนวนี้นะคะ ให้กองเป็นกองไว้แนวนี้หลังจากนั้นมาพี่น้องย้ายท่อนพันธุ์ค่ะ ย้ายแบบไหน ย้ายแบบนี้ละ โรยแบบไหนโรยแบบนี้ สี่ไร่ใส่เวลาอยู่สี่สองชั่วโมงค่ะพี่น้องแรงงานอยู่ประมาณสิบคน ง่ายบ่ปลูกเทื่อเดียวเก็บเกี่ยวอยู่เบิดปีค่ะมันอายุยืนบ่ยืนค่ะ เดี๋ยวจักปีมันจะสิตายแล้วแต่พี่น้องสิไถถิ่ม แต่หญ้าตัวนี้มีข้อดีคือหนึ่ง สามารถตัดให้งัวได้เลยสองงัวควายกินได้เบิดแพะแกะตะกแตนค่ะ และที่นี่สามารถที่จะอัดก้อนได้เฮ็ดหญ้ามักก็ได้ค่ะพี่น้องโปรตีนสูงค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องว่าผู้ใดที่ ต้องการท่อนพันธุ์ไปปลูก เบิ่งวิธีการปลูกที่ค่ะ โยนไปเลยค่ะผู้ใดเคยปลูกตะไคร้แน่ เอาเนมลงดินมันก็เกิดหญ้าก็คือกันค่ะพี่น้องปลูกแบบง่ายบ่ได้ไปยากกับพิถีพิถันในการดำเหมือนหน้าเด้ ตอนนี้หน้าก็เปลี่ยนทันสมัยแล้วนะคะที่นี่เวลาพี่น้องเขาสิปลูกแบบดินแห้งแบบนี้ผู้ใดที่จะเอาไปปลูกนะคะพี่น้อง แนะนำให้ซับค่ะ ประมาณสามสิบเซน หรือว่ายี่สิบห้าถึงสามสิบเซนเพราะว่าโรตารี่เวลาเขาปั่นมันปั่นบ่ได้นี่ แปลงหน้าป๋อมที่พากันเฮ็ดปลูกอยู่นี่ก็คือป๋อมสีใส่ รถไถหน้าเดินตามเอาล้อตะขาบยางค่ะเพราะว่าดินดินมันบ่เรียบเพราะว่ารถไถหน้าไอ้รถคูโบต้าเพิ่นแล่นน่ะมันเป็นร่องร่องถนนร่องไอ้ของล้อรถมันเฮ็ดให้เฮาน่ะเวลาเวลาเฮาหญ้าเฮาเกิดแล้วมันบ่เรียบเวลาเฮาตัดมันไปถือกับใบตัดของเครื่องตัดหญ้าเฮาลำบากหลายคือตรงนี้คือเจอปัญหามาแล้วก็อยากฝากพี่น้องเฮาผู้ใดที่ปลูกใหม่ ให้พี่น้องไปลองเฮ็ดแบบสูตรป๋อมเฮ็ดนี่และเลยล่ะที่นี่ อันนี้คือวิธีการปลูกแบบดินผง หลังจากที่พี่น้องย้ายท่อนพันธุ์แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าผู้ใดมีหัวสปริงเกอร์หดก็หดได้ แต่ว่าหน้าฝนแนวนี้บ่มีปัญหา เพียงแต่ว่ารถไถนาเดินตามมานี่มันจะกดท่อนพันธุ์ลงตมลงเอ ลงดินหน่อยนึง ประมาณมันจะลงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เส้นนะคะ หลังจากนั้นมาเอาปล่อยแปลงไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า มื้อหญ้าเกิดค่ะ หลังจากนั้นมาเพราะว่าตรงนี้คือขอขอปลูกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติคือน้ำฝนอย่างเดียวค่ะ คือเราจะปล่อยท่อนพันธุ์แบบนี้เลยล่ะกะอีกประมาณเจ็ดมื้อมันจะค่อยเริ่มงอกขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องเขาปลูกแบบดินตมหรือดินน้ำแบบนั้น ถ้าปลูกแบบน้ำหลายแบบนั้นน่ะคือโรยท่อนพันธุ์แล้วปล่อยให้ท่อนพันธุ์มันจมจมไอ้คล้ายๆว่าน้ำมันลดลงเอง ให้ท่อนพันธุ์อยู่เหนือดินละกะบ่ต้องเอาน้ำลงเลยค่ะ ให้มันแตกหน่อขึ้นนะคะ แล้วที่นี่ก็ล่อใส่ปุ๋ยเดี๋ยวประมาณสิบห้ามื้อค่ะพี่น้องท่อนพันธุ์มันจะยาวอยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าเซน พี่น้องค่อยเอาน้ำลง เอาลงสูงปานใดเอาน้ำขึ้นใส่ประมาณสิบ สิบเซน โรยปุ๋ยอินทรีย์ล่ะปุ๋ยเคมีการปลูกนี่คือประสบความสำเร็จสิบห้าพี่น้องเฮาปลูกแบบว่าหนึ่งไร่ห้าตัน เฮ็ดแนวใดเฮาจังสิบ่อึดหญ้าให้งัวให้ควายเฮาเนาะก็สิยากก็ย่างตมค่ะอ่าปลูกตมปลูกน้ำนี่สิสอบอกวิธีปลูกน้ำน้ำนี่พิมพากันในหอด ปลูกน้ำง่ายค่ะบ่ต้องใส่รถหยังยางเลยโรยโรยแล้วก็คือตีนเหยียบเหยียบย่างปล่อยแปลงเลยค่ะให้น้ำมันลดลงเอง เห็นไหม วิธีปลูกที่สองนะคะก็คือการปลูกแบบมีน้ำค่ะพี่น้องเฮาที่มีน้ำเนี่ย มีน้ำน่ะก็คือเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยตีนเหยียบไปน้ำเด้อค่ะเพราะว่าสิบ่ได้ลงหยังเลยกับน้ำนี่ย่างเหยียบไปน้ำให้มันจมดินลงอยู่จังสิก็ได้ นี่ค่ะ เหยียบเอาจังสิก็ได้ตอนเฮาโรยนะคะเฮาบ่ต้องไปย่างอีกหลายรอบนี่ค่ะ ปลูกแบบนี้ขึ้นง่ายค่ะแบบนี้ นี่ย่างออกหนาห้อยแล้วก็ย่างไปนะคะ อันนี้คือปลูกแบบน้ำนะคะ ข้อดีก็คือ ปลูกง่ายค่ะบ่ได้หาหยังมาดันลงยากค่ะคือปลูกแบบนี้เลยนี่คือปลูกแบบน้ำค่ะ โรยท่อนพันธุ์แล้วก็ย่างเหยียบเหยียบลงแล้วก็ปล่อยแปลงเลยทาให้น้ำมันลดลงแล้วก็ แค่นั้นค่ะก็ทาตัด โรยง่ายแห้ง หญ้ามันกะสิโผล่ขึ้นแนวนี่มันกะสิ บ่เป็นหยังเด้อค่ะเพราะว่าการงอกของเขาทาลงตมน้อยนึงแหละมองได้มองนึงแล้วที่นี่เวลามันแตกหน่อขึ้นมันก็จะขึ้นเบิดทุกหมองเลย เพราะว่าท่อนพันธุ์ที่เอามานี่คือที่ส่งให้พี่น้องพร้อมนะคะ ยาว แบบยาวนะคะ แบบแก่จัดนี่มันจะ อ่า พี่น้อง บ่ต้องไปตกใจเด้อค่ะหญ้านี่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีหลายแห้งมันจะเขียว ตัวนี้คือป๋อมใส่อินทรีย์เคมี หญ้าป๋อมสิบ่เขียวแห้งปานใด ความหนาของการโรยนี่คือหนาเลยค่ะ เสมอแบบนี้ขึ้นเบิดทุกคอนี่หนาเหมือนหญ้าปีหนึ่งเลยได้นี่ถ้าปลูกแบบหนาๆนี่ เนี่ย ปลูกหนาๆ หลังจากโรยท่อนพันธุ์แล้วนะคะเอารถไถนาเดินตามนะคะ ย่างเหยียบเลยค่ะเอาล้อตีนตะขาบเลยค่ะ เดินเหยียบให้มันลงตมตรงที่แบบมันบ่เรียบนะคะ พยายามเอา เอาให้มันเดิน เดินล่องซื่อๆค่ะให้มันลงดินลงตมมันบ่ลง ย่างลงกับบ่ลงไถนา เหยียบค่ะพี่น้อง ที่มันเป็นตม ผมเอายางเหยียบเลยนะคะ เอาเอาล้อเล็กนี่ค่ะยางเลย ล้อเหยียบ ให้ลงตมแนวนี้ค่ะ จมลงเลยสินะบ่ให้มันฟูขึ้นนะ แม่น แบบนี้ติดดินลำต้นมันติดดินอ่ะจังไหนก็ขึ้นค่ะพี่น้อง บ่ต้องย่านว่าบ่ขึ้นค่ะ ดินมันชุ่มค่ะมันบ่ถึงกับตมเพราะว่าผมเฮ็ดบ่ทัน นะคะแต่ว่า ก็ลองปล่อยแปลงเบิ่งนะคะแต่ก็ขึ้นแน่นอนเนี่ย เฮาก็ย่างเหยียบก็ได้ แต่มันก็บ่เรียบคือที่ปลูกแบบน้ำนะคะ พื้นที่ เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วล่ะค่ะสี่ไร่ ขาดท่อนพันธุ์ไปอยู่ประมาณงานกว่าๆสองงานนี่ล่ะ เดี๋ยวจะเอามาเสริมเอานะคะ ปลูกแล้วแล้วค่ะผลงาน ชมผลงานนะคะถ้ารอชมผลงานนะคะพี่น้อง เนี่ยใส่รถไถนาเดินตามเหยียบเอา ที่มีน้ำแช่ๆแบบเนี้ยนะคะ ท่อนพันธุ์เวลาเขาโรยแล้วแล้ว เขาเอารถไถนาเดินตามมาเหยียบแค่นี้ก็ปล่อยแปลงเลยค่ะเพราะว่าเขาสูบเอาไว้ในการที่ ใส่ท่อ พี วี ซี เพราะว่าป้อมปลูกดินมัน บ่เป็นตมแห้งนะคะดินพอแฉะๆก็เลยเฮ็ดแบบนี้ มันมันมันบ่มีน้ำมันก็เลยปลูกแบบนี้นะ ผมอาศัยน้ำฝนวันซะช่วงนี้มันอากาศดี อากาศเย็นเป็นตะ ติดง่ายค่ะและ ถ้าท่านนะคะ ปลูกแบบดินแห้งนะคะ เมื่อนี้พี่น้องได้ไอเดียในการปลูกดินแห้งดินตมนะคะ พี่น้องมีคอมเมนต์อีหยังต่างๆสามารถใส่ในตัดได้นะคะสวัสดีเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ